ก็วินาทีเธอหรือไม่
สวัสดีจ้า สวัสดีสำบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดียามเที่ยงเที่ยงพี่น้อง สบายดียามเที่ยงเที่ยงจ้าพบพอกันแล้วกับพอลล่าลักกี้ดีพี่น้องก็สวยกันยังคดสร้างกะลาพี่น้อง ดอกไม้นางกำลังงาม ดอกทานตะวัน มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้องเอ้ยไปเก็บเห็ดปวกมาก็สิเห็ดกินจ้า แกงเห็ดพี่น้องมาเด้อมากินแกงเห็ด พี่น้องกำลังลงมือขูดเห็ดกันอยู่จ้า
ป้าลุง
สบายดีพี่น้อง
มาเบิ่งพี่น้องกันเห็ดที่เฮาหามาได้เพื่อดีหลายสันใดพี่น้อง
งามคัก ดอกงามมันเลือกใส่พี่ไปแล้ว
สาไปจี่ฮะ
เออโอ้ยดอกใหญ่เลยจัง
เพิ่นว่ากินจี่เห็ดเพิ่นว่า
ดอกใหญ่นะจีนะ จำปนโอ้ยมาคมมักบายเข้า
อ้าวเห็ดปลากลายว่าต่ำป่น พี่น้องกำลังสิขูดเห็ดแกงกันอยู่จ้า
ตำป่นเอาเข้ามาเอาเข้าบายใส่มือนี่
อ่า สิกินแบบนั้นบ่
แซ่บแล้วนะแม่น กินใส่ถ้วยก็บ่แซ่บอีก
<laughs> ตะ มาสบายดีป้าลุงดู เห็ดอย่างนั้นนะ
นี่เอามาดิ่งด้วยนี่นะ
ตะ
ตามัน
ลูกชายค่อย ยิงนกบ่ ฮะโอ้ไปยิงนกใส่หลังคาเฮือนเอ ลูกซ่าเด้อกระจกเฮือนเพิ่นแตกเด้อ
บ่ถึงซ้ำ
อ่ะสบายดีป้าลุงเด้อ ละ สบายดีป้าลุง
ดีป้าลุง
กลาไปยิงนกบะ ว้าเห็ดนี่แต่ดอกงามๆพี่น้อง
หลงมัน
หน่อไม้บ่ได้ไปให้ยาไม่อึ้งแกงนะซะ มาช่วยนะถึงมาซื้อ
เรา
โคดโคดสิซื้อดิโดให้กินนี่โคดไปไว้
ซื้อ
พี่สั่งเอามาให้แม่เงิน เอามา
ซื้อเอาห่อหนึ่งวะเมื่อกี้ห่อเดียว
เออห่อหนึ่ง
เอาไป
พี่น้องกำลังลงมือแกงเห็ดจ้ะพี่น้องมึงในสีดอกเห็ดแต่จะเป็นงามเป็นตะกินเนี่ยแต่พี่น้องเอ้ย เห็ดปวกมีแต่ดอกงามๆจ้า นี่พี่น้องเห็ดปวกเห็นว่างามเห็นว่าขาวงามเนาะ ตะแกงแซ่บพี่น้องมานี่ อันนี้จันนี่เพิ่นสิเพิ่นสิปิ้งเพิ่นอยากกินปิ้งเห็ดว่าซั่น อันนี้ที่แกงเขาก็แกงละจ้าลงมือละจ้า ขาวอวสวยอยู่ท้องไปแต่แซ่บแท้ ได้เลย
อืมมันอะไรก่อน
พี่น้องกำลังสุกละจ้าสุกละจ้า ก็สิใส่มะระขี้นกลงไปพี่น้อง สีสันเป็นตะกินบ่จ้าเห็ดปวกพี่น้องจ้า
อ้าวก็ผักอีตูก็ว่ามาใส่
<laughs> ใส่ยาบาลาคิโนะลงไปแล้วพี่น้องเพราะว่าลืมผ้าอีตู้กำลังสิปิ้งเห็ดจ้ะพี่น้อง ปิ้งแล้วสิตำแจ่วบ่หรือว่าสิปิ้งแล้วกินรส
แม่น แม่นเราตำแจ่ว
ตำป่นเห็ดแจ่วเห็ด
แม่นแล้ว มาเด้อพี่น้องกินนำกัน ดอกงาม
กำลังสิตำน้ำพริกเห็ดพี่น้องเอ้ย
งามแฮงเนาะดอกนี้
สีขาวๆเนาะดอกมันขาวเลย พี่น้องกำลังปิ้งเห็ดจ้า ให้บ้านเป็ดเพลงทวนเพิ่นสลองได้ไฟบ่ มาฮอดบ่ได้ไปถ่ายแล้วบ่เพิ่นกินข้าวซะพี่น้องเอ้ยค่ะได้ไปเก็บเห็ด ไปจ่ายค่ากับข้าวจ่ายค่าน้ำซื้อน้ำซื้อหยังไปไหว้ให้เรียบร้อยแล่นไปหาเห็ด <laughs> พี่น้อง เพราะว่าไฟก็แล้วเรียบร้อยแล้วค่าเพิ่นประกอบหลอดไฟซื่อเท่านั้นเองเพราะว่าเสาเพิ่นเฮ็ดแล้วแต่เมื่อวานแล้ว ตอนนี้ก็แล้วเป็นทางการแล้วพี่น้อง มื้อแลงจังสิไลฟ์สดให้เบิ่งจ้า
ส่งให้ได้กินอยู่บ่ล่ะ
หึ
ส่งให้ได้กินอยู่บ่
ทานไฟหน่อยพอดบ่
ได้แล้วมัน ไม่เลย ก็เห็นไหมอยู่นั่นเลย
มาจับพี่น้องมากินปิ้งเห็ดนำกันจ้า มันสิดอกขาวเลยนะเห็ดเนาะดอกขาวเลยแบบว่า ออกเสร็จก่อนดอกมันคือสีแหล่
มันดำเลย
ๆเห็ดปวกปีก็เป็นดอกสีออกน้ำตาลน้ำตาลนี่
ดอกไงมันจะเป็นแบบนั้น
อ่าอันนี้เป็นดอกขาวๆ พี่น้องสีสันเป็นตาแซ่บป่ะจ้าปิ้งเห็ดพี่น้อง ย่างเห็ด พี่น้องหอมขนาดหอมโพดหอมกลิ่นหอมแท้หอมว่าหอมมันจะแซ่บพี่น้องเอ้ยส่งกลิ่นหอมโหยหัวแล้วจากรังสิสุกแล้วจ้า สุกแล้วจ้าพี่น้อง สีสันเป็นตาแซ่บบ่พี่น้องปิ้งเห็ด เห็ดปวกนะจ้าดอกมันจะออกรสชาติออกหวานๆนะจ้าบางคนก็บ่เคยกิน เห็นคอมเมนต์อยู่นะบ่เคยกินอยากกินเด้อยากลองอยากเถื่อเด้ว่าซั่น
สุดยอดเลยปิ้งแจ่ว
มันเป็นราคาเด้อจ้า ที่บ้านทำมาอึดเนาะเขาอยู่กรุงเทพโลละหกเจ็ดร้อยแปดร้อยเก้าร้อยพัน
ที่สุดของเฮ็ดมาแล้วนะ
แม่นบ่แซ่บในเห็ดปวกแหละพี่น้อง พี่น้องกำลังสิลงมือตำพริกเห็ดจ้ะนี่จ้ะ แค่กินดอกเห็ดมันจะสื่อมันก็รู้สึกหวานแล้วแหละพี่น้องเห็ดปวกมันแซ่บอยู่แล้ว กำลังตำพริก
ที่บ่เผ็ดโพดบ่นี่พริกเนี่ย
ของพริกนี่เผ็ดๆได้ คือว่าเห็ดหน่อยๆท้องใส่บักพริกหลายแท้
เอาออกเอาออก เอาออกเนาะ
ออกอีกเผ็ด อ๋อมันสิซ้ำเห็ดบ่ได้เพิ่นใส่นะ สกินเผ็ดแท้ จัดไปจ้ะพี่น้องตำเห็ดพี่น้องน้ำพริกเห็ดนั่นเอง หรือว่าสิเอิ้นป่นเห็ด หรือว่าสิเอิ้นตำเห็ด
ใส่อัน นั่นไปนิดนึง หัวหอมเพิ่มความหอม
เกลือ ใส่เกลือลงไปแล้วจ้า
ชูรส
ผงนัว <laughs> ชูรสพี่น้อง
อันนี้บ่ใส่ก็ได้ใส่ก็ได้เด้อนี่นะ
นะรสดี ใส่แล้วจังแซ่บ ก็ใส่รสดีลงไปจ้า
แล้วก็โขลก ที่เค็มสำหรับว่าใส่รสดีหลายวะ
รสรสดีก็เค็มเกลือก็เค็มได้บัดนี้ สิบ่เค็มบ่เกลือก็บ่หลายนี่ แต่ว่าเห็ดนะมันออกรสชาติหวานๆอยู่แล้วเห็ดนะ พี่น้องนี่สีสันกำลังตำสิแล้วล่ะพี่น้อง สีสันก็เป็นตะกินหอมพร้อม จ้าจ้าจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้องน้ำพริก น้ำพริกเห็ดปวก
เจียวเห็ด
แจ่วเห็ดนี่พี่น้อง แซ่บบ่แซ่บก็มาลุ้นนำกันนะจ้าอันนี้ก็แกงเห็ดจ้าพี่น้อง
ใส่ใบมักไส้
<laughs> เพิ่นมีอันพาพากันถ่าป่นเห็ดจี้ป่นเห็ดข้าเจ้าฟ้าวแกเจ้าแกงเห็ดปวกแล้วเจ้าก็กินรส
แซ่บ หวาน
ก็เลยได้มากินน้ำลังข้าเจ้าสองคน เพราะว่าถ่าตำเห็ดจี้เห็ดตำพี่น้อง
บาย บายเห็ด
แซ่บด้วยล่ะ มีผัก มันไปออกไปเก็บหมักแตงกวามากิน
มักบายแบบนี้พี่น้อง บายเห็ด
ข้าวใบเห็ด
คันบ่ได้บายก็บ่แซ่บ
อ๋อ มาจ้ามาจ้าแกงเห็ดแซ่บๆพี่น้อง
คำใหญ่ๆคำใหญ่ๆพี่น้องคำใหญ่ๆ
อืม มันหอมนะ
อืมหอม ปิ้งแล้วหอม ไม่เคยกินแต่ปิ้งแซ่บมาก ป้าฟังแต่เสียงยำ
<laughs>
แซ่บแฮง
ใครเรากินสองคนหยำสองคนนะ
กึดกึดกึดนะ
ตั้งดอกมันขาวเลยเห็ดเลย
ยำกึดกึดแซ่บนะมันหวาน
นี่พี่น้อง เห็ดปวกแซ่บๆจ้า
เดี๋ยวมันยังว่าจะไปก้านเอาอยู่
หนึ่ง หนึ่งคำเจียว
ข้าวต้ม
ห้าเขาไปรับปริญญาบ่เห็น
ฮะ
เขาไปเห็นง่ายเรื่องนะ
ไปเยืองบ่
ไปไปก้านเอาไปไต่เอานะ
อืมตาบดี มันนะกลางคืนนะแล้ว
บ่เดียวจะไปหาเห็ดอยู่แล้ว
เห็นแต่เขาจับเป็นเยือง ไปหาเห็ดอีก
อืม
ไปหาทางไหน
มาส้มชาปูเนี่ยแหละ
อ๋อ กินแล้วไปหามาเบิดมือกินแล้วก็ไปหาต่ออีกพี่น้องบ่ได้อยู่จ้า หามากก็บ่ได้ขายดอก กิน
ตุนไว้กิน
กินเจ้าขี้ข้านกิน นางบ่ให้ขายมันราคามันถือพี่น้อง ในร้อยห้าสิบนั่นสินะหาเพื่อสิได้ หนึ่งแล้วก็ฟิตใส่ตู้เย็นไว้ยามใดบ่มีของกินก็เอามาเฮ็ดกินนั่นนะ
อืมยามบ่มีไหม
แม่น
เด็กน้อยเด้อ เรามาดิ
หลานไม่ใช่จ้ะ
ไปฟ้องไปได้บ่
โอ้ปัวเป็นไรมอง
ว่าเขาบ่ไปใส่รองยันเขาไปเงินแม่ยังไปดินน้ำเนาะ
อยากไปเบิ่งของนะบ่เห็นโดนละ
น้ำขึ้นน้ำเป็นตาญาติ
อืมเห็นคนย่านน้ำ เหมือนกันยืนก้อนหินผู้เดียวกันตับกันปอด
ผัวไปไหลมองเมียไปหาเฮ็ดจ้าสุดท้ายนางก็สิได้เอาลูกจ้า เอาลูกเอาหลานไปเนาะ เศร้าตื่นมาบ่ตื่นแต่เศร้า
เศร้า นอน
เฮ็ดอยู่เขาไปจอบ แบบว่านางหน้าบ้านยาไปว่าแม่ไปนอนอยู่เฮือน <laughs> ปักน้อยอ่ะ
คือไป บ่เจอบ่
โดดแล้วมันเกลือ ไปจอบซอแล้วก็แล่นแล้วเราไปจอบซอแล้วก็แล่นเข้ามา
ตื่นเช้าเนาะหลาน
ตื่นเศร้า พ่อแม่เขาบ่ค่อยบ่ค่อยได้ปลุกดอกมันตื่นมาเองมัน ไปหากิน
อืมพี่น้อง
เดี๋ยวไปนอนน้ำ
สุดยอดเฮ็ดอะไรเฮ็ดปวกกันนะ
แม่น
เฮ็ดหยังก็บ่มัก
เบิดแซ่บในเห็ดปวกพี่น้องเอ้ย ราคาก็แพงแพงที่สุดในตระกูลเห็ดแล้ว แต่ช่วงนี้มันเป็นอย่างเห็ดมันจังบ่เป็นราคาพี่น้องเพราะเป็นเพราะโควิด ถ้าเป็นตะก้อนนั่นเขาส่งไทยได้เด้ส่งไปขายอยู่ไทยได้นะเขาเขาก็แข่งราคากันมันสิเป็นราคา
ออกส่งเอาไทยลงห้าร้อย
สามร้อยสี่ร้อย
ห้าร้อย
แต่ว่าทั้งเฮามันก็สิได้อยู่สามสี่ อย่างบ่ได้ก็สามร้อยสินะเขามารับนะแล้วก็เขาก็รับบ่อั้นพร้อม เขามารับอยู่ท่าพี่น้องบ่อั้นพร้อม
แห้งหลายแห้งดี
แต่เดี๋ยวนี้อีหยังก็บ่เป็นราคาเพราะว่ามันยากนำโควิดพี่น้องมันขายไม่ได้ไปมาหาสู่กันบ่ได้
แต่บางเพชรก็มาจับหน้าแซ่บหน้าแบบนี้
พี่น้องขอฝากบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้เด้อจ้า สบายจ้า
สบายดี
ขอบคุณสุขุสุขคนนะจ้าขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์เด้อจ้าสบายดีจ้า